วันนี้เราจะมาอ่อยเหยื่อกันใช่ไหมป๊า
ใช่ หมดแล้วลูกเช้าเย็น เพราะเมื่อเมื่อวานซืนน้องที่ทำงานอยู่ด้วยกันคำศรีบอกว่ามียี่สกตัวใหญ่เข้ามาน่าจะเป็นสิบโล เข้ามากินตอดขี้ตะไคร่กินอยู่ตรงชายชายนู้น ก็เลยจะลองอ่อยไว้แต่ปกติก็อ่อยแล้วทุกวัน
แล้วเมื่อวานเห็นทุ่นมันเดินแบบเหมือนมีปลา
ใช่
มากินเลย โอ้ยป๊า มีอะไรตรงนั้นขาวๆ
อ้าว <laughs> อ้าย
เห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเออโอ้โหตัวเบลอเลยลูก
เห็นแล้วใช่ไหม โอ้โห โอ้โห
<laughs> ดู
เสียดายอะป๊า
โอ้โหดูอ้วนตึ๊บเลย หรือว่าน้ำไม่ดีอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
โห
เดี๋ยวฝนตก
นี่น่าจะสองโลกว่าสามโลแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวไปชั่งดูก็ได้ลูกเนี่ย มันซีดแล้ว
แต่น้องน่าจะบวมน้ำด้วย
น้องมีกลิ่นแล้วลูก
งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาอ่อยเหยื่อแล้วกันเดี๋ยวเอานี่ไปชั่งก่อนป๊า
เออ ได้ได้ได้ ดูที่
โหมันใหญ่มากเลยอะเสียดายอะ
โอ้โห ดูมันสีนวลไปเลยเนาะแถมจะอยู่น้ำลึกนะครับจะซีดด้วย
ใช่ค่ะ โอ้โหป๊า
เท่าไหร่โอ้
ทะลุสถิติที่เราเคยเจอมา
โอ้โห
สามโลสองป๊า
สามโลสองเลย
ใช่
โอ้ใหญ่มากเลย
เสียดายอะมันน่าจะมากินเบ็ดเรา
เออ เสียดายอ้วนน่าดูเลยอ้วนด้วย
ถ้ามากินเบ็ดเราเราได้จัดการ แบบนี้ก็กินไม่ได้แล้วนะคะ แต่สิ่งที่ทำได้ก็คืออาจจะไปหั่น ทำปุ๋ยหรือว่าให้ปลา
ถ่ายรูป เดี๋ยวทำปุ๋ยไม่ก็ให้ปลาคังกินไป
แล้วก็ได้ถ่ายรูปแค่นั้น เอาเหยื่อต่อทุกคนภารกิจดั้งเดิม
ลำสองก้อนแล้วก็อาหารเม็ด ลำก็จะได้อยู่นานหน่อยกว่าจะตอดหมด
เราอ่อยกลางน้ำนะคะที่แพเราไม่โยนลงไปหน้าดินนะ
ใช่เพราะน้ำมันลึกอะลูกไม่อ่อยกลางน้ำว่าไปหน้าดินก็ตอด้วย อ่อยประมาณสักห้าเมตร
ก็มียี่สกตะเพียนปลากา แล้วก็บางทีก็บัตเตอร์เนาะมากินนะปะเนาะ
บัตเตอร์ด้วย ปลาตะเพียนทองตะเพียนขาวแล้วแต่บางช่วง ปลากานานๆมาทีนึง
ยี่สกเทศ
ปลาแรดปลาแรดบางทีเขาแอบแอบเข้ามากิน
ตอนหลังไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วปลาแรดมันฉลาดรู้ไปอยู่ตรงนู้นมีอาหารลอยกินกินอาหารลอย
จะไปอยู่นู่นหมดแล้วไม่ค่อยกิน เดี๋ยวลอง ลองดูนะแล้วว่าลองดูดิว่าทุ่นมันจะดึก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 ไหมทุ่นเต้นระบำไหม
ขยับไหม ทุนเราก็เอามาจากรีไซเคิลนะคะไม่ต้องซื้อ
<laughs> ทุ่นเล็กไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ขวดน้ำเอา
เอาแล้วลูกเอาละ
ไปถึงก็กินเลยอ่ะป๊า
เออมันหิวที สายแล้วอ่ะ เก้าโมงกว่าดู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 
นะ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 
ดึงแรงเลย
แต่ถ้าว่า
ฟองก็ขึ้นยิบยิบยิบ
ทุ่นเดินแรงๆอ่ะไปซ้ายขวาเป็นวงกลมแบบว่าทางเดียวอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นปลาใหญ่เนาะปะเนาะ
อ่า เป็นอาจจะเป็นปลาใหญ่เป็นปลายี่สกเวลาปลายี่สกมันกินนะเมื่อว่าทุ่นเราตั้งอย่างเงี้ยมันดุนมันจะดุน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 จะดุนดุนดุนไปเรื่อยๆดุนดุนดุนทุ่นมันก็จะจะลอยไปแต่ถ้าเป็นปลาเล็กมาดุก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 อยู่กับที่ไม่ค่อยไปไหนหรอก ถ้าเป็นปลาใหญ่อะทุ่นจะไปเลยทุ่นจะเดินไปเป็นทางแล้วมันจะกินแล้วดันว่ายดันกินไปเรื่อย
เดี๋ยวลองสังเกตแป๊บหนึ่งโอ้โหเผื่อจะ มียี่สก
นี่ดึงหน้าหน้าดูเลยดึงแรงเลยดึงจมเลยดูดิ ดึงจมโอ้
พาเดินเลยพาเดินเลย
เดินเลยพาเดินเลย โอ้ยดึงจมเลย
อันนี้คือแบบลงไปปุ๊บปลามาเลยอะ
รอกิน
ลงไปถึงปุ๊บมาปั๊บเลย
โอ้ยดูดูมันดึงดึงจมเลย ดึงขวดน้ำจมเลย
อยากตกปลายี่สกแล้วอะ
เออลองดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนเช้า โอ้ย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 ดึงจมดึงจม
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะลองตกดูเนาะปะเนาะ
อ่าพรุ่งนี้ลองตกดู
มารอลุ้นนะคะว่า จะมียี่สกเข้ามากินหรือเปล่า
เสียดายเดี๋ยวอันนี้ไปหั่นใส่ต้นไม้ทำปุ๋ยตัวเบลเลอร์เลย